สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเอาเจ้าชวนชมที่ซื้อมารอบที่แล้วที่ว่าตัดแต่งรากนะคะ ก็เราผึ่งรากไว้เป็นสัปดาห์แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ประกอบกับเจอฝนตกทุกวันนะคะ วันนี้ก็จะเอาน้องมาลงกระถางกันนะคะ อันนี้เราได้กระถางมาแล้วนะคะ ก็รองก้นกระถางนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวโขดตรงกลางนี้เขาลอยขึ้นมานะคะ เริ่มเลยค่ะ
ครับ ใส่กระถางก่อนนะครับให้ ดุนให้มันสูงขึ้นนิดนึงนะครับนะ หลังจากนั้นใส่กาบมะพร้าวนะครับเพื่อ ให้มันร่วนนะครับนะป้องกันความชื้นนะครับแล้วก็ เอาดินลงเลยนะครับ ก็ใช้ดินปลูกนะครับหรือจะดินผสมเองก็ได้นะฮะแต่อันนี้ผมใช้ดินที่ซื้อมาจาก ร้านเกษตรทั่วไปนะ เกลี่ยนิดนึงนะครับ แล้วก็ นะ ที่ใช้ดิน <coughs> ดีนะครับ นะดินยี่ห้อนี้นะครับที่ใช้
เป็นดินใบก้ามปูนะคะ
ดินเป็นก้ามปูนะครับนะ
มันแตกต่างจากดินตัวอื่นยังไงคะที่เคยใช้ทดลองใช้มา
ทดลองใช้มานะผมปลูกมา ต้นสวยนะฮะ นะพืชโตนะครับสวยเพราะว่ามีธาตุอาหารครบนะครับไม่ว่าจะเป็น ใบก้ามปูนะครับนะ ใบไม้หมักนะครับแล้วก็ มีกาบมะพร้าวนะครับแล้วก็ มี ขี้วัวนะครับปุ๋ยคอกนะเยอะนะครับ
ใช่ค่ะปุ๋ยยี่ห้อนี้ที่เราใช้มาจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าที่สวนปลูกเค้กตัสก็ใช้ดินตัวนี้
ดีที่สุด
มาร่อนเป็นส่วนผสมของดินปลูกเหมือนกันนะคะเพราะว่าทดลองมาหลายๆตัวแล้วนะคะของยี่ห้อนี้ดีสุดนะคะ
หลายยี่ห้อแล้วฮะ ดีสุดนะฮะ นะครับรองพื้นก่อนนะครับ
ดังนั้นได้มานี้คือเราจะไม่ได้ ต้องมาผสมดินเพิ่มเลยนะคะตัวนี้แต่ก็ในการที่ปลูกชวนชมก็อาจจะต้องใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มนะคะเพราะว่าเขาต้องการปุ๋ยค่อนข้างเยอะนะคะ
ปุ๋ยคอกเพิ่มครับ นะครับ ส่วนตัวนี้ดินที่เราเพาะนะฮะเป็น เราผสมเองนะครับ
จะปูไว้ชั้นบนนะคะ
เรา ไว้ชั้นบน
ส่วนชั้นแรกนั้นเป็นดินที่ ลองซื้อมาทดลองดูแล้วนะคะก็สารอาหารค่อนข้างน้อยนิดนึงเราก็เลย
เอาไว้ด้านล่าง
ไว้ด้านล่างนะคะเพราะว่ากระถางค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะเปลืองดินนะคะ
เรียงดิน
ชั้นที่สองเราก็ใช้เป็นตัว ดินลพบุรีที่มีสารอาหารเยอะนะคะที่เราทดลองใช้มาแล้วว่ามันค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะส่วนชั้นบนสุดจะเป็นดินใบก้ามปู ที่เราหมักเองนะคะก็จะมีผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับ
จะมีกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ผสมด้วยปุ๋ยคอกนะคะเป็นปุ๋ยขี้วัวที่แห้งแล้วนะคะ
อีกนิดนึงนะครับ
ชั้นบนสุดจะเป็น
ดินที่เราหมักเอง
ดินที่เราหมักเองนะคะได้จากการหมักใบก้ามปูนะคะอันนี้
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาปลูกเลยนะครับ
ยกไหวไหมคะดูความใหญ่ของเขานะคะ
ไหวอยู่ครับ แต่หนักนิดนึง 1 2 3เดี๋ยวดูมุมก่อนนะครับว่าจะให้หันไปทางไหนนะฮะ
หมุนมุมก่อนนะคะ อันนี้คือต้นที่เราฉีดล้างรากไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็มาตัดแต่งรากเพิ่มนะคะเพื่อที่จะให้เขาโชว์โขดขึ้นมานะคะแล้วจริงๆแล้วตัวนี้นี่อายุ20 กว่าปีนะคะตัวต้นควรจะโตได้มากกว่านี้แต่ว่ามันเจอตัวกระถางบีบไว้นะคะ โขดเขาก็เลยไม่ค่อยใหญ่นะคะ หลังจากนี้อาจจะต้องหาอะไรมาช่วยดามด้วยนะคะ
ต้องดามนิ่งก่อนนะฮะอันนี้เดี๋ยวผม
ใส่ดินไปข้างใต้ก่อน
ใส่ดินข้างใต้ก่อนนะฮะเพื่อให้มันอยู่ทรงนะครับพอดี ยังไม่ได้หาไม้ดาม นะ ให้ตั้งได้ก่อน
แผลใหญ่ๆที่เราตัดไปรอบที่แล้วก็ผึ่งไว้1 สัปดาห์แผลแห้งดีแล้วนะคะช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวันนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของ รากเน่าโคนเน่าได้นะคะอันนี้นะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาดินนะครับมาโปะเรื่อยๆนะครับ โปะให้ถึงโคนนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นดินจะเริ่มยุบๆไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเติมปุ๋ยไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อให้ โคน นะครับใหญ่ขึ้น นะครับ หลังจากที่เราปลูกได้น่าจะประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะก็ดอกก็จะออก นะครับ บานสะพรั่งเลยนะครับเหมือนต้นที่เราลงไปเมื่อ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอันนี้คือต้นที่เรา
สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะพอเขา ตั้ง ลำได้แล้วนะคะอยู่ตัวแล้วก็ดอกเริ่มออกแล้วนะคะตัวนี้คือตัวฮอลแลนด์นะคะที่เราลงไปรอบที่แล้วนะคะแล้วก็เชือกที่ยึดขึงๆนี้ก็คือเรากำลังจะดัดทรงให้เป็นพุ่มสวยนะคะซึ่งจากแต่เดิมที่ซื้อมาคือจะเป็น สูงชะลูดขึ้นไปนะคะตอนนี้กำลังดัดทรงนะคะแล้วก็บางกิ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มีการแตกกิ่งเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาตัดทดกิ่งกันนะคะ อันนี้นะคะรอบที่แล้วที่เราลงไปนะคะ ส่วนต้นนี้ที่เราเพิ่งปลูกนะคะเดี๋ยวจะเอาดินมาลงเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องหาไม้ค้ำไว้นะคะ ดินมาลงเพิ่มนะคะ เพื่อกลบรากด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะให้เขา แตกรากใหม่ลงไปนะคะ ส่วนตัวดินที่มันนูนขึ้นมาเลยขอบกระถางแบบนี้นะคะ ในช่วงแรกที่ เราปลูกแล้วดินยังไม่แน่นนะคะ ก็อาจจะต้องเอาต
ตัวสแลนั
วสแลนนะคะมาคลุมไว้ก่อนนะคะ
นะครับสแลน
เพื่อป้องกันดินไหลนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ตัวพวกพลาสติกอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการอบความชื้นไว้ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวชวนชมเน่าได้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแลนโปร่งๆนะคะ อันนี้นะคะนี่เรากลบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นี่คือรากยังไม่ได้ยึด กับดินนะคะ ต้นอาจจะล้มได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไม้มา
มาดามก่อน
ดามให้เขาอยู่ทรงก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกนะคะ แล้วหากว่าเราจะจัดพุ่มจัดทรงก็เดี๋ยวจะมาทำทีหลังนะคะ แต่ต้นนี้คาดว่าน่าจะเก็บไว้ให้ขึ้นเป็นต้นกิ่งสูงชะลูดแบบนี้นะคะ แต่เราอาจจะอยากให้แตกกิ่งเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดทดกิ่งกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ
ดามไว้ก่อนนะครับ กลัวล้มนะครับเดี๋ยวเสียหายนะครับ
ค่ะก็หลังจากนี้ก็จะเอาตัวสแลนนะคะมาคลุมเพื่อที่จะไม่ให้ เราคลุมแค่ตรงเฉพาะส่วนดินด้านล่างนะคะ เพื่อไม่ให้ดินไหลออกมานะคะ เดี๋ยวรอให้เรารดน้ำแล้วก็ ดินแน่นกว่านี้สักนิดนึงนะคะ แล้วค่อยเอาออกนะคะ รู้สึกสแลนของเราตัดมาสั้นนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ พอจะได้คลุมก่อนนะฮะ
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะ เพราะว่า ในช่วงแรกเราจะไม่ได้รดน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ เราก็แค่รดน้ำแค่ให้พอเปียกหน้าดินนะคะ ในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะเอาไม้มา ดามเพื่อที่จะให้ต้นเขาอยู่นะคะ ไม่ให้ล้มนะคะ ในระหว่างที่ดินมันค่อยๆทรุดลงไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อัดดินให้แน่นนะคะ จะอาศัยเป็นการ รดน้ำช่วยหน้าดินไปเรื่อยๆนะคะ จะไม่ได้รดให้ชุ่มหรือแฉะนะคะ เพราะว่าในระหว่างนี้ข้างใต้เป็นตัวรากที่มีแผลค่อนข้างใหญ่ที่เราตัดแต่งไปจากรอบที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้จรัสสุดา channel ก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจจรัสสุดา channel ด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังจากปลูกให้ชมนะคะ อันนี้โฉมหน้าของ เจ้าของสวนเรานะคะ สวัสดีค่ะ